สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วกับ It's Me นะคะ ก็หายกันไปสักพักหนึ่งเลยทีเดียว เพราะว่าเดือนที่แล้วเป็นเดือนที่แบบ เจออะไรผ่านอะไรมาแบบหลายๆอย่างมากนะคะ คือก็เลยไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปหรือว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้อยู่ที่บ้านเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราถือโอกาสออกมาที่งาน World of Studio Ghibli นะคะ ที่จัดที่ Central World พอดี ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพเก็บ vlog เล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากทุกคนกัน แต่ว่าข้างในก็ไม่รู้ว่าจะแบบพูดหรือว่าถ่ายได้เยอะแค่ไหน ก็เดี๋ยวตามไปเก็บบรรยากาศด้วยกันนะคะ เพราะวันนี้เราซื้อบัตรมาแล้วล่วงหน้าจากทางเว็บ Thaiticket นะคะ ก็ซื้อแบบบัตร วี ไอ พี มาด้วยเห็นบอกว่าจะได้สูจิบัตรแต่ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน ไปไปดูกันเลย
งาน The World of Studio Ghibli ครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นที่ Central World ซึ่งมีการตกแต่งน่ารักตั้งแต่ทางบันไดเลื่อนขึ้นก่อนเข้างานเลยนะคะ จะซื้อบัตรมาล่วงหน้าออนไลน์แบบเราก็ได้ หรือว่าจะมาลุ้นซื้อบัตรหน้างานก็ได้ ถ้าเกิดว่ารอบวันนั้นๆไม่เต็มซะก่อนนะคะ
วี พี สองท่านค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ด้วยความอยากรู้ว่าบัตร วี ไอ พี มันต่างจากบัตรปกติยังไงนะคะ เราก็เลยลองซื้อดูก่อนอื่นเลยเขาจะเอาสายคล้องข้อมือมาแบบนี้เป็นสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาจะให้เป็นเล่มสูจิบัตรมาด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นบัตรปกติเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้มา แต่ว่าสามารถซื้อแยกได้นะคะ ซึ่งพอเห็นแล้วก็รู้สึกว้าวเลย เพราะว่ามันมาเป็นเล่มจริงจังกว่าที่คิดค่ะ เริ่มแต่ทางเข้างานนะคะ เราก็จะได้เข้าช่องทางด่วนพิเศษนะคะ แล้วเขาก็จะแจกตัวสมุดสำหรับปั๊มตัวปั๊มนะคะ เป็นกิมมิคเล็กๆของงานนี้ค่ะ
โอ้โหความ วี ไอ พี ไม่ต้องต่อคิวเข้ามาเลย เฮ้ยทุกคนสูจิบัตรมันคุ้ม
จุดเข้างานจุดแรกนะคะ เราจะได้รับชมสารคดีสั้นๆ เล่าถึงชีวประวัติของผู้ก่อตั้งและผู้กำกับภาพยนตร์ของสตูดิโอค่ะ เริ่มต้นกันที่ Howl's Moving Castle นะคะ คือบอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้ดูเรื่องของสตูดิโอจิบลิทุกเรื่อง ดังนั้นเราอาจจะบรรยายเกี่ยวกับตัวการ์ตูนได้ไม่หมดนะคะ แต่ว่าแค่รับชมงานศิลปะชิลๆเนี่ย ก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วค่ะ นอกจากถ่ายรูปบางจุดเราก็สามารถ interactive กับงานนิทรรศการได้เล็กๆน้อยๆนะคะ อ๋อ อีกอย่างนึงที่ต้องบอกก็คือ งานนี้เราไม่สามารถเอาขาตั้งกล้องหรือว่าไม้เซลฟี่เข้ามาได้นะคะ ดังนั้นขออภัยในความสั่นไหวของภาพเล็กน้อยนะ
เจอเจอที่ปั๊มละ ที่ปั๊มจุดแรก
ส่วนมากในงานก็คือจะเอาฉากเด่นๆของแต่ละเรื่องนะคะ ทั้งหมด สิบ เรื่องเนี่ย มาจัดเป็นงานนิทรรศการ ซึ่งเขาก็จัดได้อลังการสมชื่อของสตูดิโอจิบลิจริงๆค่ะ
เราว่ามันแบบเหมือนดูนิทรรศการงานอาร์ต แต่ว่าตัวเราไม่ได้ดูการ์ตูนทุกเรื่องนะคะ คือดูเป็นบางเรื่องไม่ได้ครบทุกเรื่อง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบงานสไตล์การ์ตูนก็ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นงานของของจิบลิอ่ะ คือมันก็ เขาตั้งใจจัดแล้วก็ทำตัวอาร์ตออกมาสวยอยู่แล้ว
ต่อมามาถึงเรื่องโปรดของเรานะคะ ก็คือเรื่องกิกิ Delivery Service นะคะ เป็นเรื่องน่ารักน่ารักของแม่มดน้อยกิกิและเจ้าเหมียวนะคะ แต่ว่าฉากถ่ายรูปเนี่ย คนต่อคิวกันยาวทีเดียวค่ะ แล้วก็อาจจะต้องรีบถ่ายนิดนึง เราก็เลยเก็บภาพมาได้ประมาณนี้ค่ะ
เราอะชอบเรื่องแม่มดน้อยกิกิที่สุดแล้วเพราะรู้สึกเป็นเรื่องที่แบบ ใสๆไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอย่างงี้เรื่องอื่นมันจะแบบ แฝงข้อคิดเยอะจนรู้สึกว่าดูแล้วเครียด
เราว่าข้อดีอย่างมากของบัตร วี ไอ พี ก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยๆนะคะ เพราะว่ามันลัดคิวถ่ายรูปไปได้หลายสิบนาทีเลยค่ะ
แนะนำว่าใส่รองเท้าที่ถอดใส่ง่ายๆมานะคะเพราะมันต้องถอดรองเท้าบ่อยอยู่
การ์ตูนบางเรื่องเนี่ยที่เราไม่รู้จักพอมางานนี้แล้วอยากจะรีบกลับไปหาแอนิเมชันเรื่องเรื่องนั้นดูเลยค่ะ เพราะว่าเขาจัดงานได้น่ารักมากๆ จนอยากจะไปดูว่าเนื้อเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไร ไม่รู้จะมีใครเป็นเหมือนเราหรือเปล่า หนึ่งจุดฮอตฮิตของงานจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากเจ้าโทโทโร่นั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาจัดได้น่ารักมากจริงๆ ขนาดเรายังชอบมากๆเลยค่ะ
เลยนะคะว่าสูจิบัตรก็แอบเป็นภาระนิดนึงเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะยัดไปไหน
จุดถ่ายรูปหลักๆของงานเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยยืนอยู่นะคะ เพื่อคอยถ่ายรูปแล้วก็ดูเวลาให้ ถือว่าจัดการได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ
คือแต่ละจุดต้องรีบถ่ายนิดนึงเพราะว่าคนเยอะถ้ามาวันธรรมดาอาจจะแบบฟรีลี่กว่านี้นิดนึงหรือเปล่าเราไม่แน่ใจแต่ว่าก็โอเคนะคะคือมี staff อยู่ในจุดที่แบบถ่ายรูปโดยเฉพาะแบบพวกจุดใหญ่ๆกิกิหรือว่าแบบโตโตโร่อะไรที่ดังๆเงี้ยก็คือจะคอยมี staff คุมอยู่ แต่ว่าคิดไปคิดมาตอนนี้รู้สึกว่าบัตร วี ไอ พี เริ่มคุ้มแล้วเพราะว่ามันจะมีมีช่องพิเศษเข้าไปถ่ายได้เลย
ต่อมาก็จะเป็นบ้านของเจ้าทานุกินะคะ ก็จัดได้น่ารักปุ๊กปิ๊กดูเป็นบ้านญี่ปุ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ทีวีอันนี้ถ้าใครเกิดทันนะคะจะต้องแบบทุบๆนิดนึงเพื่อให้ภาพมันชัด ความรู้สึกก็คือต้องแบบทุบปัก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 
อันนี้คืออันนี้ถูกไหม
เย่
มาถึงช่วงท้ายๆของงานนิทรรศการนะคะ จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจาก Spirit Away ซึ่งเขาจัดฉากต่างๆมาได้แบบอลังการงานสร้าง งานดีเทลเนี่ยเก็บรายละเอียดทุกเม็ดจริงๆค่ะ แล้วเราก็ใช้ความ วี ไอ พี ถึงวินาทีสุดท้ายนะคะ เพื่อที่จะได้ถ่ายรูปกับคาโอนาชิค่ะ
อ๋อ พอถ่ายตรงผีไรหน้าบนรถไฟเสร็จก็คือออกมาข้างนอกเลย อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุ้มที่สุดคือบัตร วี ไอ พี ค่ะ อีสายเนี้ยคุ้มมาก เพราะว่าจุดที่ถ่ายรูปหลักๆ เราใช้เวลาก็คือเดินเข้าไปแล้วก็ถ่ายได้เลย ดีเลย
ตรงทางออกเนี่ยเราก็จะมาตามเก็บจุดสแตมป์ให้ครบนะคะ รู้สึกว่าถ้าไม่ครบมันก็จะไม่จบงานยังไงก็ไม่รู้เหมือนเป็นภารกิจแบบนึงยังไงอย่างนั้นล่ะค่ะ
เกรงมาก เย้ครบแล้ว ป้อง แล้วแล้วก็เดี๋ยวมีตรงโซนของที่ระลึกนิดนึงก็ไปดูให้ครบๆเด็กไทย
เราว่าเขาเอาของมาเป็นของที่ระลึกจัดจำหน่ายในเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่แน่ๆคือของแท้แน่นอนนะคะ เพราะว่างานนี้เขามาเองจากญี่ปุ่นเลย ในส่วนของเรื่องราคานั้น อันนี้ต้องไปดูแล้วก็พิจารณากันเอาเองอีกทีหนึ่งนะคะ
ไงเป็นอย่างนี้ เรียบร้อยค่ะกับสตูดิโอของจิบิที่มาเปิดงานที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็มีวันจัดวันนี้ถึงวันนี้นะคะตึ๊ดๆๆๆเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่างไม่แน่ใจวันเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบโดยเฉพาะเพลงเนี่ยเขาจะเปิดคลอตลอดเลย ซึ่งเพลงของสตูดิโอจิบิเนี่ยมันก็จะแบบมีความแบบฟังเพลินๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็แนะนำว่าให้รีบมาก่อนงานนิทรรศการจะหมดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นไหนๆก็เข้าเมืองมาแล้วจากเด็กชานเมืองนะคะ ก็เดี๋ยวไปเดินเล่นกันสักเล็กสักน้อย ช่วงนี้ยังอินกับกล่องสุ่มนะคะ ขอแวะร้านกล่องสุ่มนิดนึง ก็เรารอกันยานะคะ จะมีร้าน Pop Mart เปิดที่นี่ร้านแบบ official เลย คิดว่าคนน่าจะล้นหลาม แล้วก็น่ามาด้วย
ก่อนกลับนะคะ ก็ขอแอบกดกล่องสุ่มเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมีคลิปกล่องสุ่มที่เราจะเอามา unbox แบบยกบล็อกอีกนะคะ ดังนั้นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะ
มีสองหู
มีสองหู มีสองหูทุกตัว มันมีสองหูทุกตัว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดหางแน่ๆเพราะมีแค่สอง
เก้าหาง
เอออาจจะอันนี้หูแหลมแหลมไปนะ
เอาเลย
เฮ้ยกูเก่งเป๊ะ
อุ้ยน่ารัก
เป๊ะ
อุ้ยน่ารัก
มันน่ารักอ่ะก็คือกดเลยเพราะว่ามันน่ารักแล้ว
ตัวที่อยากได้คือตัวนี้
อยากได้เก้าหาง
กับ secret เฮ้ย secret แน่เลยอ่ะ
หน้าตอแหลมากหน้าตอแหลมาก
จริง กูว่าตัวนี้แน่เลย
หูแหลมเหรอกี่หู
จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย
กี่หูป่ะ
สองหูมันสองหูทุกตัว
ไม่เดี๋ยว
ตื่นเต้นเลยอะ
ไม่ก็คือขนาดดีใจด้วย
ฮัลโหล
แลกกับกูไหม
ฮัลโหลไม่แลก
ไม่มี
อุ้ยในตัว secret ครั้งแรกอุ้ยเพื่อนเพื่อน เพราะว่าเพื่อนพาดวงดี ตัวนี้ตัว secret น่ารักมาก ตัว secret ก็จะเป็นตัวแบบตัวกวาง
แกเอา
อุ้ยเป็นไอ้นี่ด้วย เป็นแม่เหล็กอุ้ยน่ารักอยู่นะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ ของวันนี้ก็มาเดินเล่นเซ็นทรัลเวิลด์กับงานจิบิพอกรุบกริบนะคะ ยังมาทันนะ อันนี้เดี๋ยวจะรีบตัดคลิปลงเลยนะคะ เพราะว่าเว้นช่วงมานานแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบการ์ตูนจิบิก็มา แล้วก็เร็วๆนี้คิดว่าถ้าเกิดว่าร้าน Pop Mart มา เพราะช่วงนี้ยังอินกับกล่องสุ่มอยู่ก็คิดว่าจะมาถ่ายคลิปที่นี่อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ส่วนคลิปท่องเที่ยวแบบต่างจังหวัด เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้นะคะ ไม่นานเกินรอ มี plan แล้วจองตั๋วเรียบร้อย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากช่อง It's Me ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย